ก็ขอกราบสวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PJIB GAMER นะครับ ในวันนี้นะครับ เรามาพบกันในซีรีส์ที่มีความนิยมสูงสุดในขณะนี้ จากยอดวิวอันถล่มทลาย ชื่อของมันก็คือ มหาสงครามโถส้วมล้างโลกหรือ Skibidi Toilet นั่นเองครับผม <laughs> เอาครับ ซีรีส์นี้ก็จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างโถส้วมและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นมือถือเป็นอะไรมีมือถือด้วยวะมีทีวีมีสเตอริโอนะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามดูซีรีส์นี้พร้อมๆกันเลยครับผมโอเคครับน้องๆก็หลังจากที่พี่จิ๊บนะครับทนคำเรียกร้องของน้องๆไม่ไหวนะครับ ก็เลยจะต้องทำซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับ แต่ว่าพี่จิ๊บก็จะเริ่มจากที่ตอนซีซั่นสิบสี่ไปเลยนะครับ ซีซั่นสิบสี่เนี่ยมันจะมีอยู่สาม episode นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ episode ที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ มันจะเริ่มจากฉากแรกนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามกันเลยฮะใน อี พี ที่ สี่สิบสอง นั้นนะครับ เริ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นการยืนกันอยู่ระหว่าง ที วี Man นะครับ กับ Scientist ซี ซี ที วี Man นะครับ ซึ่งกำลังเดินเข้ามานะ เพื่อจะใช้ปืนนะครับ ยิงแต่ว่าทาง ซี ซี Man เนี่ยบอกว่าหยุดก่อนไอ้หนู รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขณะนั้นเองนะครับ ก็จะมีกลุ่มของเจ้าพวก Spider นะ หรือพวก Parasite นะครับ ที่เกาะอยู่นะครับ บนหัวของ Cameraman วิ่งมาสองตัวนะหลังจากนั้นครับ ที วี Man นะครับ ได้ฉายรังสีนะครับ สีม่วงนะ สีน้ำเงิน สีฟ้าอะไรสักอย่างครับ ใส่นะครับ เจ้าสองตัวนั้นนะครับ หลังจากที่โดนแล้วนะครับ สองตัวนั้นดิ้นนะครับ ดิ้นตะเหงียวตะเหงียวเลยนะครับ และก็กระโดดออกมานะครับ พอวิ่งออกมาแล้วครับ หลังจากนั้นครับ มันถูกรังสีนะครับ ของ ที วี Man อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งยิงนะครับ เจ้าสองตัวนี้ครับ กลับกลายเป็นว่ามันสู้กันเองนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าอาจจะถูกรังสีนี้ล้างสมองพวกมันก็เป็นไปได้นะครับผม หลังจากที่ตีกันแล้วนะครับ ตัดมาที่ Cameraman นะครับ ได้มีการถอดฝากล้องออกมานะ และขณะนั้นเองครับ มีตะขอได้มาจับปืนนะครับ ของ Cameraman เอาไว้ และพอหันหลังกลับมาอีกทีครับ ก็เป็นเจ้า Crown Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งปรากฏใน อี พี สี่สิบสอง เป็นครั้งแรกนะครับ เจ้าหมอนี่นะ มันไม่มีปากนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่า Crown Skibidi Toilet เนี่ย น่าจะถูก Skibidi Toilet Scientist นะครับ พัฒนามันขึ้นมานะครับ เพื่อมันไม่ให้มีปากนะครับ สาเหตุคิดว่านะ เจ้านี่นะครับ น่าจะถูกทำออกมาเพื่อเป็นกองกำลังสอดแนมนะครับ เพราะทุกครั้งที่ Skibidi Toilet นะครับ เข้ามาเนี่ย พวกมันจะต้องร้องเพลงนะครับ เปิดการร้องเพลงขึ้นมา มันก็คือการทำให้คนอื่นรู้ตัวนะครับ เพราะถ้าเราปิดปากมัน มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ เสียงเงียบนะครับ ซึ่งพวกมันเนี่ยจะมีหน้าที่ในการลักพาตัวหรือเข้าไปสอดแนมต่างๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือครับ เจ้านี่นะ มันมีหน้าตาคล้ายๆกับตัว อี พี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นนะครับจะมี Camera Rover นะครับ ที่เข้าไปสอดแนมนะครับ ในเหมือนคลังนะครับ ที่เจ้าพวก Skibidi กำลังออกกำลังกายกันอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ปรากฏว่าถูกเจอนะครับ ถูกพบเจอได้โดยเจ้าเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็ถูกกำจัดไปด้วยการ flushing นะครับ และพี่จิ๊บเข้าใจว่าหน้าตามันเหมือนกันเปี้ยเลยนะ ซึ่งก็กลายเป็นว่าเจ้าโถส้วมเนี่ยมันสกปรกขึ้นนะครับ และก็มีแขนคล้ายๆกับด็อกเตอร์ออกโตปัสในเรื่องของสไปเดอร์แมนด้วยนะ ถ้าใครเคยดูนะครับ มันจะเป็นแขนกลขึ้นมาด้านหลังนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ถูกพัฒนาออกไปให้มีโรเวอร์ด้วยมีล้อด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็กลายเป็นเจ้านี่นะใน อี พี สี่สิบสอง นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นครับ ทางทีมงาน ที วี Man นะก็ได้พาเจ้า Titan ที วี Man นะครับเดินเข้ามานะครับ ซึ่งเป็นตอนเริ่มของ อี พี ที่ สี่สิบสาม นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพวกของ Skibidi นะครับ ซึ่งคราวนี้มากับนวัตกรรมใหม่ล่าสุด นั่นก็คือแว่นตากันแดดอันละ ยี่สิบ บาทนั่นเองครับผมมาแล้วนะ แว่นตานี้นะครับสามารถกันลำแสงที่ฉายออกมาได้ครับ โอ้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ทั้งตัวใจแอนนะ ทางนี้ก็ต้องล่าถอยเลยครับ พวก ที วี แมนนะครับ เดินหนีไป เดือดร้อนให้ทีมงานของเหล่าสปีกเกอร์ ซี ซี ที วี และทีมงานนะครับต้องลงมาสู้นะครับโอ้กลายเป็นว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ของฝั่ง Cameraman เนี่ยจะเสียเปรียบไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปครับ และหลังจากนั้นครับ อี พี ที่สิบสี่ นะครับ เจ้าพวก Toilet หนีกันขี้แตกขี้แตนครับผม โอ้โห และโดนขว้างโถส้วมยักษ์เข้ามาระเบิดเลยนะครับ และผู้ที่ปรากฏตัวขึ้นมาก็คือ Titan ที วี Man ครับผม เสียงนั้นครับ ด้านข้างๆ ปรากฏตัวของ Giant Spider Glass นะครับ ซึ่งมากับแว่นตาเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ออกมากำลังจะโจมตีนี่แน่ พลังแขนออกโตปัสโดนชกหน้าไปหนึ่งดอก เหมือนแว่นแตกและถูกนี่เลยครับลำแสงครับ ตายไปเลยน้องๆ โอ้โห ไม่รอด และโอ้โห missile ครับ โจมตีมาจากทางด้านข้าง เอาล่ะ การปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับของ Giant Rocket Launcher Glass นะครับ และ Giant Helicopter อีกสองลำนะครับ เข้ามายิง missile ใส่ไททันครับบังไว้ และฉากนี้สุดยอดแห่งฉากนะครับ ใครที่ชอบหนังหุ่นยนต์ประกอบร่างมาเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน การรวมร่างของ Speaker และ ที วี Man ครับผม กลายเป็น Stereo Man เนี่ยไททัน Stereo Man นะพี่ชิบอกนี่ครับ ทั้งภาพและเสียงสมจริง ชัดเจนระเบิดเละเทะกันไปเลย โอ้โห ไม่เหลือซากน้องๆ โอ้ นี่เลยครับ การรวมร่างของ Speaker และทีวีครับ กลายเป็น Titan home theater นะครับผม และเสียงนั้นเนี่ยมาด้านข้างแล้วนะครับ เจ้า titanspeakerman นะครับ ที่ถูกสะกดจิตไว้อยู่นะครับนี่ฮะการปะทะกันมาเลยครับ มาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ toilet นี่ครับ บินกันมา สามสี่ ตัวนะ พี่จิ๊บเข้าใจว่านะครับ จะมีการปะทะกันแน่นอนครับ ใน อี พี สี่สิบห้า ครับ เหมือนจะเป็นการรวมร่างของ Giant Helicopter กับ titanspeakerman หรือเปล่านะครับ และการปะทะกันครั้งนี้ระหว่าง Titan Home Theater Man นะครับ ทั้งทีวีและ speaker นะครับจะเป็นอย่างไรน้องๆ รอติดตามใน อี พี สี่สิบห้า ครับผม การต่อสู้ครั้งนี้จะโคตรมันแค่ไหนครับ ไปดูกันใน อี พี สี่สิบห้า นะ ซีซั่นนี้ก็ต้องขอจบลงไปเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PJIB GAMER เลยนะครับ ว่าไว้ว่างๆก็จะมาทำข้อมูลต่างๆ รายละเอียดของ Skibidi Toilet เพิ่มเติมอีกนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกับมหากาพย์สงครามการต่อสู้ของห้องน้ำและเหล่า Cameraman วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดี บ๊ายบาย ไซโยนาระ ไปละจ้า